ภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ คือเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เอ่ยชื่อนี้แล้ว หลายคนคงนึกถึงกิจกรรมปาร์ตี้ที่ลือชื่ออย่าง Full Moon Party ที่มีภาพนักท่องเที่ยวเต้นรำอย่างสนุกสนานบนชายหาดริ้นที่ทอดตัวยาวเคล้ากับแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ แต่หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กิจกรรม Full Moon Party ก็ต้องงดไปโดยปริยาย คุณผู้ชมดูสิครับภาพชายหาดริ้นในตอนกลางวัน ซึ่งตามปกติแล้วจะมีนักท่องเที่ยวหลากหลายเชื้อชาติ เล่นน้ำทะเล นอนเรียงรายอาบแดดกันเต็มชายหาด หรือไม่ก็เล่นฟุตบอลกันที่ชายหาด แต่ในวันนี้ดูเงียบเหงาลงไปถนัดตา ผมเดินสำรวจไปรอบๆโรงแรมหลายแห่งพากันปิดตัวลง มีเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นที่ยังคงเปิดให้บริการ ยิ่งไปดูในย่านการค้าก็เงียบเหงาอย่างน่าใจหายครับ พื้นที่หาดริ้นเกาะพะงันมีชาวต่างชาติน้อยมาก ต่างจากที่หาดสนหรือที่เกาะม้าที่ยังพอมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่บ้าง ซึ่งจริงๆแล้วช่วงนี้มาท่องเที่ยวเกาะพะงันได้อย่างมั่นใจได้เลยครับ เพราะที่ท่าเรือท้องศาลามีจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นทีเดียว ประกอบกับมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว ตลอดจนธรรมชาติที่สวยงาม เรียกได้ว่าเกาะพะงันสบายดี อุปนายกสมาคมโรงแรมและการท่องเที่ยวเกาะพะงันได้ออกมาสะท้อนถึงผลกระทบและการขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐไปติดตามกันครับ
สำหรับระลอกใหม่นี้คือส่งผลกระทบมากเลยครับผมก็คือ นักท่องเที่ยวแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลยครับผมช่วงเดือนมีนาคมปกติก็คือจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากเป็นช่วงที่เป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาสูงที่สุดในในหนึ่งปีครับผมบรรยากาศก็คือธรรมชาติก็คือสวยงามเฉพาะในหาดริ้นก็คือผู้ประกอบการก็ มีอยู่คือน้อยมากครับโรงแรมที่ที่ยังเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าก็ก็ยังพอพอเปิดดำเนินการได้อยู่มีทั้งโปรโมชั่นนะครับผมแต่ว่าก็ลดราคา แต่ว่าก็ก็มีการปรับตัวในการ ลดพนักงานลงเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายในในโรงแรมเนี่ยครับผมครับสำหรับวิกฤตตรงนี้คือได้หารือกันก็คือเราจะต้องโปรโมทยังไงสำหรับที่พักเนี่ยครับผมก็คือเพื่อที่จะดึงคนให้คนได้รู้จักเกาะพะงันว่าเรายังมีธรรมชาติที่สวยงามให้น่ามาท่องเที่ยวอยากจะนำเสนอรัฐบาลก็คือเรื่อง มาตรการของเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายครับผมในส่วนของพนักงานบ้างแล้วก็ส่วนของเงินกู้ แล้วก็มีส่วนของการพักชำระหนี้ก็คืออยากให้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเข้ามาดูแลตรงนี้มาช่วยผู้ประกอบการที่ที่ยังเปิด กิจการอยู่ตรงนี้ครับผมตอนนี้ก็คือนักท่องเที่ยวชาวไทยก็ยังเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้นะครับเราก็จะมีจุดคัดกรองอยู่ตรงที่ท่าเรือท้องศาลาแล้วก็ท่าเรือหาดริ้น ก็คือคุณเดินทางเข้ามาตรงที่ท่าเรือก็จะมีจุดสแกนอุณหภูมิซักประวัติว่าคุณเดินทางมาจากที่ไหนแล้วก็เพื่อที่จะได้ มีข้อมูล ติดตามนักท่องเที่ยวได้เชิญชวนเลยนะครับผมครับมาท่องเที่ยวเกาะพะงันตอนนี้เรามีธรรมชาติที่สวยงามก็คือ สภาพอากาศก็ดีมากบรรยากาศก็เงียบสงบ ครับก็คือเชิญเชิญชวนเลยครับผมครับ
สรีกันตังรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะพะงัน หนึ่งในโรงแรมย่านหาดริ้น เป็นหนึ่งในไม่กี่โรงแรมที่ยังคงยืนหยัดฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ แม้จะต้องปรับลดจำนวนพนักงานลง แต่ก็ยังได้รับประโยชน์จากโครงการเราเที่ยวด้วยกันของรัฐบาล และที่นี่ได้รับมาตรฐานชา ในการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวสามารถสั่งอาหารหรือขอรับบริการด้านต่างๆของทางโรงแรม โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสคุณจารวีชัยวุฒิผู้ประกอบการ สรีกันตังรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะพะงัน ได้พาผมชมมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทั้งห้องพัก ห้องสปา เคาน์เตอร์เช็คอิน และการนำพาธุรกิจให้อยู่รอดในภาวะเช่นนี้ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของพื้นที่แล้วนะครับสวัสดีครับเริ่มต้นแนะนำตัวก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะเอ่อชื่อจารวีชัยวุฒินะคะ เป็นเอ่อเอ่อผู้ประกอบการอยู่ที่พื้นที่หาดริ้นเกาะพะงันนะคะ
ครับ ชื่อโรงแรมว่า
โรงแรมชื่อสรีกันตังรีสอร์ทแอนด์ Spa ค่ะ
ครับก่อนเข้าสู่ประเด็นอยากจะให้บรรยายถึงความสวยงามของโรงแรมของเราก่อนสักนิดนึงมีเอกลักษณ์เด่นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ค่ะ ก็โรงแรมเป็นลักษณะรีสอร์ทนะคะ ตั้งอยู่บนหาดส่วนตัวนะคะ
อืม
ก็ที่เห็นนี่ก็คือหาดที่ชื่อว่าหาดศรีกันตังนะคะ
อ๋อซึ่งก็พ้องกับชื่อโรงแรมด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือจากหาดเนี่ยเดินไปที่หาดริ้นที่เป็นสถานที่จัดงาน
นะครับ
Full Moon Party ประมาณสักห้านาที
อืมคือตามปกติถ้ามีกิจกรรม
ค่ะ
Full Moon Party ที่นี่จะเป็นยังไง
เอ่อเงียบสงบค่ะ ก็จะไม่มีเสียงรบกวน
อืม และก็มีนักท่องเที่ยวมา
นักท่องเที่ยวตลอด
เต็มอ๋อครับทีนี้พูดถึงผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
ค่ะ
ระลอกแรกจนถึงระลอกใหม่นี่เป็นยังไงบ้างกับโรงแรมของเราครับ
อืมก็แตกต่างกันเล็กน้อยคือระลอกแรกเนี่ยเอ่อยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ครับ
ที่ยังไม่ได้เดินทางกลับอะนะคะ
อืม
จากประเทศไทยออกไปที่ประเทศเขา
อืม
ก็ยังคงค้างอยู่บนเกาะพะงันอยู่พอสมควร ดังนั้นก็เอ่อ
ครับ
เมื่อโรงแรมปรับตัวมาเป็นลักษณะ long stay เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวพวกนั้นที่เข้ามาใช้บริการนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เราก็ทำโปรโมชั่นโปรโมทคนไทยแล้วก็เอ่อมีโครงการเราเที่ยวด้วยกันเข้ามาค่ะ ก็ทำให้พอมีลูกค้าได้บ้าง
อืม อืมๆและพูดถึงเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันนี่มันช่วย
ค่ะ
กับโรงแรมของเราได้มากน้อยแค่ไหน
โอ้ช่วยพอสมควรนะคะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเอ่อ
ครับ
การเดินทางมาจังหวัดที่มีมีลักษณะเป็นเกาะหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเอ่อที่พึ่งพาต่างชาติสูงเนี่ย
อืม
ราคาการเดินทางแล้วก็ที่พักเอ่อก็อาจจะมีราคาที่สูงกว่าปกติ
อืม
นั้นพอรัฐบาลเข้ามา support ตรงนี้ก็
อืม
ก็ช่วยให้คนไทยเดินทางมากขึ้นค่ะ
อืม ทราบว่าช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นแล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ ก็ช่วงปีใหม่ก็มีการจองเข้ามาพอสมควร แต่พอมีเอ่อโควิดระลอกใหม่อะนะคะ ก็ ยอดการจองก็คือ cancel หมด แล้วก็เป็นทุกๆโรงแรมที่อยู่ในบริเวณนี้
อืม อืมอืม อืมทีนี้บรรยากาศในหาดริ้นตอนนี้มันเหลืออยู่กี่สถานประกอบการอะครับ
ค่ะ เออถ้าเป็นโรงแรมที่
ณปัจจุบัน
อยู่ในหาดริ้น
ครับ
คิดว่าน่าจะน้อยมาก อาจจะประมาณสักสิบแห่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิบกว่า
อืม อ๋อ ลองเปรียบเทียบผลกระทบที่มันเกิดขึ้นทำให้เราต้องมีการปรับลดจำนวนพนักงานลงมากน้อยแค่ไหนบ้าง
เออทุกโรงแรมปรับลดหมดนะคะอย่างที่นี่ก็แต่เดิมเรามีประมาณสักหกสิบคนนะคะพนักงานก็ตอนนี้ลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม อืม ครึ่งหนึ่งอืมๆ
ค่ะก็เอ่อมีที่ขอกลับต่างจังหวัด
อ๋อ
ไปเองพอสมควรเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็รายได้ก็ก็ลดลงไปตามเนื้องานค่ะ
อ๋อ ครับ ลดลง อืมๆๆเดี๋ยวเราจะลองเดินดูด้วยนะครับว่าทางโรงแรมเรามีมาตรการในการ
ค่ะ
ป้องกันควบคุมโรคโควิดยังไงบ้างนะครับอาจจะลองให้ไปดูที่
ค่ะ
Spa ก่อนก็ได้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
หากพูดถึงการให้บริการสปาที่เรามีการ ป้องกันโควิดเนี่ยทำกันยังไงบ้างที่โรงแรมฮะ
ค่ะ ก็เริ่มจากตัวพนักงานนี่ก็มีการตรวจสอบอุณหภูมิตลอดนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าที่เข้าพักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะผ่านการสแกนมาจากตอนเช็คอินเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม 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 ที่หน้าเคาน์เตอร์ครับอืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าพอมาถึงที่นี่ก็จะมีการสอบถามเล็กน้อย แล้วก็มีการวัดอุณหภูมิอีกครั้ง
ครับ
ในส่วนของห้องสปาก็คือจะต้องให้บริการเป็นลักษณะเฉพาะ
อืม
ของแต่ละกลุ่มนะคะ จะไม่มีการใช้ปะปนกัน
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
เมื่อถึงเวลาที่เราปิดทำความสะอาดเนี่ยเราจะมีเครื่อง
ครับ
ฉายรังแสงรังสี ยูวีนะคะ
อืม
เป็นแสงสีม่วงที่ทำความสะอาดเชื้อโรคอีกครั้งหนึ่งค่ะก็คือจะทำทุกวัน
อืม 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 ครับสมมุติว่ามีคิวของการใช้บริการสปาจบจากคนนี้แล้วอีกคนหนึ่งมาใช้จะใช้บริการมันต้องเว้นระยะในการทำความสะอาดตรงนั้นเนี่ยยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ โดยปกติก็คือจะต้องเว้นอย่างน้อยๆมีการเปิดให้อากาศระบายนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยสปาบางครั้งมีการใช้งานต่อเนื่องเราก็คือจะใช้เป็นเครื่องฉาย
ครับ อืม อืม อ๋อ
รังสี ยู วี แทนนะคะถ้าเกิดว่าจะต้องเปิดจริงๆปิดจริงๆก็จะอยู่ประมาณหนึ่งวันนะคะ
อืมๆ หนึ่งวันอืมอันนี้ผู้ใช้บริการก็สามารถที่จะเชื่อมั่นได้
ค่ะ ใช่เราจะมีห้องสลับกันอยู่ค่ะ
อืมครับแล้วก็การให้บริการสปาก็ยังดำเนินการได้ปกติ
ใช่ค่ะ
อืมครับแล้วก็ตอนนี้ยังมีคนมาใช้บริการยังไงบ้างไหมครับส่วนของสปา
ก็มีลูกค้าที่เข้าพักนะคะ ก็อาจจะมีรวมมาในแพ็กเกจหรือไม่ก็จะมีลูกค้าจากจากที่อื่นๆเข้ามาใช้บริการ
อืม อืม
ก็โทรนัดเวลาล่วงหน้าเราจะได้เตรียมสถานที่
อืม แต่ละครั้งต้องทำกันยังไงบ้างสำหรับคนที่สนใจสปาสักนิดหนึ่งครับ
สำหรับผู้ที่สนใจก็คือโดยทั่วไปก็คือจะต้องแจ้งความต้องการนิดนึงนะคะ
อืม ครับ
ว่าอยากจะนวดแบบไหนนะคะ
อืม
นวดเป็นลักษณะผ่อนคลาย หรือว่าอยากจะนวดคลายเส้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมี reception อยู่ที่นี่แล้วก็คอยให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ให้ดูเมนู
อืม
อย่างที่บอกว่าก็จะมีมาตรการป้องกัน
อืม
ตามตามเงื่อนไขของรัฐบาลนะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือก็จะเข้าไปที่ห้องนวดส่วนตัว
ครับนี่ก็คือจุดของการให้บริการห้องสปานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นๆกันต่อครับ
ได้ค่ะ
เอาล่ะครับมากันที่ที่ห้องพัก
ค่ะ
ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของการดูแลตามมาตรการป้องกันโควิดห้องนี้ปกติแล้วต้องอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างนะ
เอ่อถ้าเป็นช่วงเดือนนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดพัน
หกถึงเจ็ดพัน
ค่ะ
ความสะดวกสบายที่ห้องเนี่ยเป็นไงบ้างตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นวิลล่าที่อยู่ริมหาดจะมีค่ะจะมีวิวทะเลนะคะ
Sea view อืม อืมครับ
แล้วก็เอ่อมีจากุซซี่ด้านหลังค่ะ
อืมจาก
เป็น outdoor
หกพัน แล้วพอผลกระทบเกิดขึ้นมันเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ลดราคาค่อนข้างเยอะอยู่ที่ประมาณ สองพันสองถึงสามพันค่ะ
สองพัน เพราะงั้นมาเที่ยวที่เกาะพะงันช่วงนี้
ใช่ใช่คุ้มค่าคุ้มค่าทุกที่ก็คือเอ่อลดราคาลงเพื่อเพื่อเชิญชวนลูกค้าค่ะ
คุ้มค่าอืม ค่ะ ครับส่วนวิธีการป้องกันโควิดล่ะครับพอลูกค้าออกไปจะมีลูกค้าคนใหม่เข้ามาต้องดูแลยังไงบ้าง
ค่ะคือโดยทั่วไปทาง Front Office ก็คือจะมีการจัดสรรห้องพักไม่ให้ใช้ซ้ำกันนะนะคะ
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นห้องลักษณะห้องใหญ่ๆที่ที่ได้รับความนิยมเนี่ยก็อย่างพวกวิลล่าอย่างเงี้ยบางครั้งก็คือมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการต่อกันเลยนั้นเราก็จะต้องใช้เป็นลักษณะเครื่องโอโซนอย่างเงี้ยค่ะในการเปิดเพื่อทำความสะอาดใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาที
อืม อืม
ก็คือจะจะฆ่าเชื้อโรคได้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม อืมอืมอย่างแม่บ้านเข้ามาเขาต้องทำอะไรอย่างแรกแล้วก็ทำอะไรบ้างต่อครั้งหนึ่ง
ค่ะ ก็คืออย่างแม่บ้านเนี่ยนะคะก็คือจะต้องใช้น้ำยาพิเศษนะคะแล้วก็เอ่อเราจะมีทาง
ครับ
manager เนี่ยคอย train ว่าตรงไหนที่เป็นจุดสำคัญที่ควรจะต้องทำการเช็ดทำความสะอาด
อืม
นะคะอย่างเช่นพวกเอ่อมือจับหรือว่าตามปุ่มเซฟหรือว่ามือจับชักโครกอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะต้องใช้น้ำยาในการฆ่าเชื้อแล้วก็เอ่อ
อืม อืม
อย่างที่บอกก็คือว่าถ้าเป็นช่วงที่ลูกค้าอยู่เนี่ยเราก็จะพยายามไม่เข้ามาคลีนถ้าไม่ได้รับการแจ้งจากลูกค้านะคะเพื่อ
อืม อืม ไม่เป็นการรบกวนลูกค้าด้วยอืม
เพื่อลดการสัมผัสใช่แล้วก็เวลาที่เข้ามาทำความสะอาดก็คือจะหยิบจับ อะไรของลูกค้าให้น้อยที่สุดเพื่อป้องกันพนักงานเราเองด้วยแล้วก็
อืม ครับ
แล้วก็ดูแลลูกค้าด้วย
พนักงานนี่ก็ต้อง safe ด้วยการ
ใช่ใช่สวมแมสตลอดเวลาค่ะ
สวมแมสแล้วก็ถุงมือตลอดอืม ย้อนกลับไปที่เครื่องสักนิดหนึ่งครับมีความสำคัญยังไงบ้างเครื่องตัวนี้
ค่ะค่ะ เอ่อเครื่องนี้เป็นเครื่องกำเนิดโอโซนนะคะ
ครับ
ก็คือด้วยคุณสมบัติของโอโซนเนี่ยจะสามารถกำจัดเชื้อไวรัสแล้วก็พวกแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราอื่นๆได้โดยปกติในโรงแรมเนี่ยก็จะใช้ในการทำความสะอาดอยู่แล้วแต่ช่วงนี้ก็คือจะใช้ใช้เพื่อเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันโควิด
อืม อืมอืมเราต้องเปิดไว้นานแค่ไหนถึงจะมีประสิทธิภาพ
ค่ะก็ เอ่อพอมาถึงเนี่ยก็คือแม่บ้านจะเริ่มจากเปิดห้องให้ให้ลมโกรกก่อนนะคะแล้วพอทำความสะอาดห้องเสร็จปุ๊บปิดห้องเสร็จเนี่ยก็คือจะเปิดเครื่องนี้ใช้เวลาตั้งเวลาไว้ประมาณสามสิบนาทีแล้วแต่ขนาดของห้องถ้าเป็นห้องที่เล็กกว่าก็คือจะใช้ประมาณสิบห้านาที
ครับ ให้มันโล่ง อื
ค่ะแล้วเครื่องก็จะตัดการทำงานอัตโนมัติ
ม ครับ อืม
ค่ะ
ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างความมั่นใจกับผู้เข้าพักด้วยให้เกิดความสบายใจนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเป็นห้องที่ที่ผ่านการเอ่ออบโอโซนแล้วเราก็จะวางเครื่องหมายเอาไว้นะคะลูกค้าก็จะ
เหมือนเป็นการการันตีแล้วนะครับว่าผ่านการฆ่าเชื้อและผ่านมาตรฐานความสะอาดของโรงแรมเรียบร้อยแล้วอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้การทำงานร่วมกันระหว่างโรงแรมกับภาครัฐภายในพื้นที่เนี่ยทำกันยังไงบ้างครับ
เอ่อจริงๆทางภาครัฐเนี่ยก็คือดูแลในเรื่องเรื่องการสกรีนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในเกาะอยู่แล้วเบื้องต้นนะคะ
อืมเราจะเห็นที่ท่าเรือด้วยครับ
ใช่ใช่ก็คือจะมีเป็นห้อง
ครับ
ห้องกระจก แล้วก็มีการใช้เครื่อง thermoscan ที่เหมือนกับเอ่อที่ใช้ในสนามบินในการวัดอุณหภูมิเอ่อลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาในเกาะนะคะ ถ้ามาจากพื้นที่ที่ต้องติดตามเนี่ยก็คือจะมีอาสาสมัครมาที่หน้า front ทุกๆวันนะคะแล้วก็มาจริงๆอย่างช่วงช่วงช่วงเอ่อระลอกแรกเนี่ยก็คือจะมา
อืม อืม อืม
เอ่อตรวจวัดอุณหภูมิลูกค้าเป็นรายคนนะคะแล้วทำการบันทึกเป็นเวลาเจ็ดวันเออสิบสี่วันค่ะช่วงนี้
ครับ อืม ครับ ช่วงนี้ก็อยากจะให้ได้พูดถึงการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว ได้มาสัมผัสบรรยากาศสวยๆที่เกาะพะงันและน่าจะเป็นโอกาสดีๆที่มาในช่วงโปรโมชั่นด้วยครับ
อืมค่ะก็จริงๆคนก็จะมองภาพเกาะพะงันว่ายังเป็นเกาะที่อุดมไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาปาร์ตี้หรือว่าว่ามีแต่งานรื่นเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเกาะพะงันมีธรรมชาติที่สวยงามมากแล้วก็ยังมีมุมใหม่ๆที่ที่ใช่ประวัติศาสตร์ก็มีแล้วก็มีธรรมชาติที่ให้เราออกไปค้นหาเยอะมากนะคะ
อืม อา อือๆๆ ครับ ครับ มุมประวัติศาสตร์ก็มี อืม ครับ
เอ่ออยากให้ลองเปิดใจแล้วก็เดินทางมาดูสักครั้งจริงๆแล้วอาจจะเดินทางไม่ได้ง่ายเหมือนกับบนฝั่งแต่ว่า
อืม ถือว่าเป็นเสน่ห์
ใช่เป็นมันเป็นเสน่ห์แล้วก็ช่วงเวลานี้ก็เหมาะที่สุด
นะ ครับอืม อืม
ที่จะที่จะมาเที่ยวเพราะว่าเดือนกุมภาเดือนมีนาเนี่ยเป็นเดือนที่เป็น high season ธรรมชาติสวยที่สุดนะคะในรอบปีแล้วก็
อืม
ราคาต่างๆ ตอนนี้ทุกอย่างลดราคาหมด
อืมพูดถึงโปรโมชันของเราสักนิดหนึ่งไหมครับแล้วก็พูดถึง
น่าจะหมด อ๋อ
contact ของโรงแรมสักนิดหนึ่ง
อ๋อค่ะ ก็ถ้าเป็นที่โรงแรมเราตอนนี้ก็เราร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ
ครับ
แล้วเราก็มีแพ็กเกจต่างๆ หลายอย่างเลย
อืม
เอ่อถ้าสนใจเนี่ยก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์โรงแรมนะคะเอ่อ
ครับ
สรีกันตัง ดอท คอม หรือเข้าไปที่
อืม
Facebook โรงแรมก็ได้นะคะก็คือสรีกันตังนะคะเอ่อ
อืม อืม
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สรีกันตัง
อืม
ค่ะก็จะ
ครับ
มีแพ็กเกจที่เหมาะกับคนที่ชอบอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะทั้งดำน้ำก็มีนะคะ
อืม
เดินป่านะคะ
เออ
ปีนเขา
อืม
หรือว่าอยากจะมาพักผ่อนเฉย ๆ เราก็มีบริการ
อืมๆจัดให้ได้
ได้ได้ทุกอย่างค่ะ
นะครับ ผมก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับว่าที่นี่มีความสวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติมีความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับลองให้ที่นี่ได้ให้ท่านได้มีความสุขในช่วงของวันพักผ่อนของท่านนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นภาพบรรยากาศสวยๆของเกาะพะงันแบบนี้แล้วไม่ต้องอิจฉาผมนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็เดินทางมาท่องเที่ยวที่เกาะพะงันก็สามารถมากันได้โดยนำรถลงเรือก็เดินทางด้วยเรือเฟอร์รี่โดยสารจากท่าเทียบเรือดอนสักสู่เกาะพะงันมีให้บริการทุกวันเรือเที่ยวแรกเวลาตีห้า แปดโมงเช้า สิบเอ็ดโมง บ่ายสองโมง และเที่ยวสุดท้ายหกโมงเย็นขึ้นจากเรือแล้วผ่านมาตรการคัดกรองโควิด สิบเก้า พักในบรรยากาศชิลที่สรีกันตังรีสอร์ทกันได้เรียกได้ว่ามาในช่วงนี้คุ้มแน่นอนเหมือนมาพักผ่อนในหาดส่วนตัวมีวิวทิวทัศน์สวยงามมีวิวพระอาทิตย์มีจุดชมวิวอยู่ไม่ไกลมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับนอกจากเป็นการชาร์จแบตให้กับตัวเองแล้วยังเป็นการมาให้กำลังใจผู้ประกอบการให้ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันชมรายการจบแล้วแพ็คกระเป๋าตามผมมาเลยครับวันนี้จากลากันด้วยภาพสวยๆของเกาะพะงันกันครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยเสียเกินกว่าจะบรรยายได้รักเธอคนดีก็รู้ยังมีสิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปาบาดาลา ปาบาดาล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 าฉันจะพาเธอไป ช่วยดูดำดิ่งลึกลงไป ลาลาลาฉันจะพาเธอไป ช่วยดูดำดิ่งลึกลงไป นาฬิกาของเธอ